สวัสดีตอนเช้าค่ะ <laughs> Good morning Daddy. Good morning พี่
Was it,
ไมค์
oh, was it Arun Sawat?
อรุณสวัสดิ์ใช่ อรุณสวัสดิ์
Arun Sawat? Can I go this way?
โอเค
Oh, we can go straight. Let's go straight.
โอเค เมื่อนี้พี่น้องฝนกับพี่ไมค์เรากำลังจะไปเดินออกกำลังกายนะคะ ภายในรอบๆหมู่บ้านนะคะ โอ้โหอากาศตอนนี้นะคะ เช้าวันนี้ เอทเซลเซียส แปด องศาเซลเซียสนะคะ ก็คือสังเกตจากจมูกจะแดงๆนะคะ ก็หนาวพี่น้องหนาวตอนนี้ อากาศเย็นๆค่ะ ไปออกกำลังกายแต่ว่าเตรียมกระเป๋าไปด้วยเพราะว่าเพื่อเจอเห็ดในในกระเป๋านี้จะมีเห็ด เอ้ยไม่ใช่ จะมีถุงนะคะ ถุงกะลี ถุงกับแก๊บ เอาไปไว้ใส่เห็ดนะคะ เผื่อเจอแต่ว่าเจอหลายอยู่พี่น้องแต่ว่ามันอยู่หนาเฮือนคนอื่นเขาอะค่ะ เดี๋ยวจะไปเก็บตรงที่แบบว่าบ่มีคนนะคะพี่น้อง แต่ว่าที่จะเก็บนี่คนจะไม่ได้เก็บไปกินนะคะ ถ้าเจอเพราะว่าอ่าถ้าเป็นแบบว่ารอบๆหมู่บ้านนี่สิมันก็สิเป็นเห็ดประมาณแบบว่าเอ่อมีหมาเหี่ยวเนาะตามทางย่างสิมีหมาเหี่ยวก็ถ้าเก็บก็คือสิเก็บไป ไปหว่านแถวเฮือนเจ้าของจังซี้นะ โอเคค่ะ ไปเดินเล่นด้วยกันนะคะ แล้วดูว่าเราจะได้อะไรไหมวันนี้ ไปเลยค่ะ เฮ้ย ทุกคนเห็นกระต่ายสองตัว นู่นกระต่ายแล้วเราเดินมาถึงสวนสาธารณะนะคะ ก็จะเห็นเห็ดแต่อันนี้น่าจะเป็นเห็ดกินบ่ได้ ใช่ไหม เออ เห็ดผีเบื่อพี่น้อง เห็ดผีเบื่อ โอ้ เห็ดผึ้งก็มีแต่ว่าเธอก็เรียบร้อยไปแล้ว นี่ก็จะมีเห็ดอีกแบบหนึ่งนะคะ ไอ้พวกนี้ก็จะอยู่ในจัดอยู่ในตระกูลฟันเนลนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ไม่แน่ใจนะ แบบนี้ไม่น่าจะกินได้นะคะ ทุกคนคะคุณเห็นเห็ดแล้วเด้อ อันนี้คือแบบเราจะไม่กินนะคะ เราจะเก็บไป เอาไปปลูกอย่างเงี้ย <laughs> เพราะว่ามันแถวนี้คือแน่นอนค่ะ คนเอาหมามาเดินนะคะ อันนี้เห็ดผึ้งอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ต้องเก็บเห็ดกันระวังในส่วนนี้เพราะว่าเห็ดเน่าหลาย ก็อาจจะเหยียบ นี่ อันนี้ก็จะเป็น Woody Woodley Milkcap โอเค โฟกัสซี่ แล้วอันนี้อ่ะ โอ้ อันเดียวกันแต่เฒ่าแล้ว สุดยอดเลย เวลาเดินก็จะระวังนะคะ เพราะว่ากลัวเหยียบขี้หมา เผื่อมีขี้หมา อู้ เห็ดพิษ เห็ดพิษ เออ ถ้าชมดูเห็ดนะคะ ช่วงนี้ก็จะ เห็ดช่วงนี้ถ้าออกก็สิออกหลายนะคะ เพราะว่าเหมือนกับออกทิ้งทวนนะคะ เพราะว่าเดือนสุดท้ายแล้ว โอ้ มาเจอเห็ดเด อันเนี้ยตะปู โอ้โห โอ้โห คือแบบ เธอสวยมาก <laughs> เดี๋ยวดิ เดี๋ยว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  เอาไปปลูกนะคะ I'm not gonna eat this, okay? I'm gonna take them and throw at my backyard. Okay, bye. โอ้ ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะเล็กๆก็ไม่ไกลนะคะ จากบ้าน เป็นท่าเรือนะคะ ที่คนมีเรือค่ะจะเอาเรือลงมาเล่นตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยตรงเนี้ยเอาเรือลงตรงเนี้ยขับเล่น ก็จริงๆนะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะสังสรรค์กับเพื่อนก็นัดกันมาที่นี่ก็สะดวกสบายดี เอาเฮ็ดแนวกินมาแต่เฮือนแล้วก็มานั่งกินกันคุยกันอยู่นี่ก็โอเคนะเนี่ย เออ เจอเห็ดเจอเห็ดน่าจะเป็นเห็ดแครอทนะคะ จะเก็บไป อุ้ย อุ้ย Who's that?
เอ้ย ถูกต้องเลย เห็ดแครอท Yeah, <laughs> so beautiful. I I love this mushroom. Really tasty. โอ้เห็ดอะไรเอ่ย กินได้ไหม เอาไปปลูกได้ไหมแข็งเงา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 อุ้ย อุ้ยอุ้ย coral โอ้ยเห็ดผีเบื่อพี่น้องหลายหลายเห็ดผีเบื่อ ดูนะคะ It's not edible. <laughs> มันไม่กินไม่ได้นะเนี่ย ถ้าเกิดเห็ดอันนี้ถ้าเกิดไปเกิดแซมกับเห็ดไก่เนี่ยค่ะ ซวยเลยนะเนี่ย ถ้าเกิดเห็ดไก่ทอดขึ้นใกล้ๆกันเนี่ย เก็บพิษนะ Inedible. ว้าว ทำไมเธอเยอะจัง เต็มไปหมดเลย อืม มีอีกไหมเห็ดแครอทเห็ดกินได้เกิดใกล้กันเนี่ย ก็ไม่กล้าเก็บกินนะเนี่ย ถ้าเธอจะเยอะขนาดเนี้ยโอเคไม่มีละเห็ดแครอทอีก นี่ เอาทั้งรากไปเลย โอ้โห เออ เอารากเข้าไปนำเอาเมื่อปลูก เห็ดอร่อย เห็ดอันเนี้ยที่เฮือนฝนบ่มี เฮือนฝนบ่ทันได้ขึ้นแบบนี้ เก็บมาส่วนมากก็กินยังยังยังไม่มี เดี๋ยวเอาไปปลูกที่บ้านนะคะ โอ้โห ทุกคนเบิ่งธรรมชาติของเห็ดเนาะ ให้ดูความสวยงามของเห็ดนะคะ แบบ beautiful. ดูว่าเช้าขนาดไหนดูทรงผมพวกคนแกแค่ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็มาเลยได้นี่พี่น้อง เช้าเช้าโอ้โห lot of water.
Yeah, it's pretty. Lots of water.
Oh, hi. You see that guy there?
Yeah, too late.
Hello. อู้ปลา
Hey, fish.
อันนั้นเป็นโรงแรมนะคะ ไป เดินกลับ โอ้ยเจออีกแครอทเจออีกหนึ่งดอก ค่อยๆดึง จะได้รากเขาด้วย <laughs> นี่ นี่อันนี้ใช่ไหมโอ้ยใช่ด้วย เอ้ยแม่นแม่นย่ามนี่เห็ดแครอทกำลังออก โอ้โอ้มีป่าหนึ่งที่ต้องไปส่องแล้วนะเนี่ย ทุกคนมันเห็นเห็ด ใช่เห็ดแครอทไหม ดูเหมือนจะใช่นะ เอ้ย เฮ้ย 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 ใช่จริงด้วย นี่ ไรออน <laughs> หัวเราะทำไม หัวเราะเพราะว่า ไอ้ตลกเจ้าของพี่น้อง ไม้เซลฟี่เพิ่นนะนะ ใส่ไปเดี๋ยวอันนั้นอันนี้หัก อันนี้ร่วง ขำ ใช้แบบอย่างคุ้มมากเลย ดูบรรยากาศเช้าๆนะคะ หมอก อ่า What's that called, Daddy? อ่า foggy?
Foggy, yeah.
Yeah, foggy คือหมอกอย่างหนาเลยค่ะ ข้างหน้าเรา <laughs> เอ็มไอบอก look at my hair ค่ะว่าดูผมเขาสิ
Oh.
อ้าวก็เราออกมาเดินตอนเช้าๆก็จะประมาณนี้แหละ มันก็คงจะแบบจะให้สวยหล่อมันก็เป็นไปไม่ได้นะพี่น้อง <laughs> ก็อย่างเงี้ยแหละ
Oh.
อันนี้คือเรียวสุดๆแล้ว ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ออกมาเลย อ่าเห็ด อากาศเย็นๆพี่น้องเย็นอีหลีดีนะหุ่นเตรียมใส่เสื้อโค้ทกันมาบ่ซั้นเอ้ยหนาวคักๆ เพราะว่าเย็นจริงๆ หูนี่เริ่มเย็นแล้ว จมูกเพิ่นสังเกตดีๆนะคะ ก็จะแดง เออดี แต่ว่าก็สดชื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับแล้วนะคะ แล้วก็ได้เห็ดเมื่อปลูกหลายเติบอยู่ กินบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าบางทีเก็บข้างๆกันก็ขี้หมากองขี้หมานะ เจอกองขี้หมา หมาขี้หมาเยี่ยวถ้าอยู่ข้างข้างทางอะ แน่นอนค่ะ ก็เลย เอาเมื่อปลูกอย่างนั้นแล้วก็ จริงๆเจอเห็ดหลายอย่างนะอยู่สนามหญ้าแบบว่าเพื่อนบ้านนะคะ แต่เฮาก็บ่กล้าเก็บพี่น้อง เพราะว่านึกถึงตัวเราเนาะ เราก็คงจะไม่อยากให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับสนามหญ้าเราอย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างทาง Daddy wait เก็บเห็ด <laughs> เอ้ย เห็ดแครอท โอ้ saffron saffron milk cap milk cap ก็จะเป็นแบบน้ำฟันเป็นน้ำนมสีส้มนะคะ เห็ดพวกนี้จะเป็นน้ำนมสีส้ม แต่ว่าเป็นเห็ดที่แซ่บขนาดเลยสำหรับฝนโอ้อันนี้ไม่ได้แล้วยังนิ่มละ ไม่ขมนะคะ คือเห็ดกอบ้านเฮา อร่อยเหมือนเห็ดกอ นี่เจออีกดอก Another one, I think. อุ้ย โอ้ย เละหมดแล้วอ่ะ
Still got a long way to go. Don't get don't get too many mushrooms and then all of a sudden too heavy for you.
โอ้ really?
Yeah.
พี่ไม้บอกเราจะต้องเดินพามันเดินไปอีกไกลค่ะเขาบอกว่าอย่าอย่าเพิ่ง
Yeah. Yeah. Don't look don't look at me carrying them.
อย่าเพิ่งตื่นเต้นเก็บเห็ด
Yeah.
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเดินไกลเดี๋ยว
Yeah.
เดี๋ยวเก็บตอนนี้เดี๋ยวสิมันนักมันสินักค่ะกลับมันสินักแกวะ
You gotta go all the way down the street and go around. So
Really?
yeah.
อืม โอเค จะพาเมียไปเดินไกลอยู่
So uh,
ว้าว I thought we go back now.
no. Well, I mean, we're going back, but I want to go that way.
ปิดลง ปิดลง ปิดหูหน่อยเย็น
We've only walked a little over a mile.
โอเค วันนี้ท่านพี่อารมณ์แบบว่าอยากเดินออกกำลังกายนะคะ โอเคพี่น้องไปละไปละ
You wanna
เจอเห็ดสิทายให้เบิ่งโอ้ย เจอเห็ดในสนามหญ้าเพื่อนบ้านอะอยากไปเก็บ อยากไปเก็บเพื่อนเขา มีเห็ด ดูเห็ดแชงกี้เมียนเพื่อนบ้านค่ะ โอ้โห เต็มเลยนะตรงนะ โอ้ยอยากไปเก็บเด้ คือแบบเยอะมากอะ่ะ <laughs> ประเด็นเห็ดพี่น้อง อยากรู้ว่าเห็ดอะไรนะคะ
Don't get your shoes all wet.
มันจะเปียกอยู่แล้วแหละ โอ้โอ้ this is a king bolete.
Was.
<laughs> เอากลับไปปลูก
Was the King Bolete.
I gonna go inside.
Okay.
Go pee, I'll be back.
Should I should I video you peeing?
No. ไม่ให้ถ่ายนะ
Peep.
ไม่เอา No, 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 I gotta go pee.
Oh. Okay.
ทุกคนเราเดินเข้ามาในป่าเห็นไหม แล้วก็มาเจอสถานที่แบบโอ้มีรองเท้า มียา เหมือนคนมาตั้งเอ่อไม่มาอาศัยอยู่นะพี่น้อง แต่ว่า อัน นี้
I believe somebody lived down here.
อืมอันนี้คือคนที่แบบไม่มีบ้านเนาะ คนไร้บ้านนะเขามาอยู่ แต่ว่าอาจจะไม่อยู่แล้วน่าจะ maybe four year five years ก็หลายปี แล้วนะ
Yeah, I mean, some of this stuff, look, I mean, it doesn't look that rusty.
You don't think they can dead people inside there?
There ain't no dead people.
<laughs> ถามพี่ไมค์จะมีคนตายข้างในไหมข้างล่างไหม เออ คือ แบบ
I mean,
I don't know, Daddy. Still keep walking?
Huh?
ไหนลองเดินไปสิ Are you sure nobody dead inside there?
There ain't nobody dead.
อันนี้คือเก่าแล้วนะทุกคน นี่แหละเป็นเหตุผลที่แบบว่าผมจะบ่มักเข้าป่าหาเห็ดผู้เดียวแบบว่าถ้าไม่ถ้าขึ้นเขาก็ขึ้นเขาโลดถ้าป่าในเมืองมันกลัว ป่าในเมืองหมายความว่าไม่ไกลจากในเมืองนะคะ แบบรอบๆ Fairbanks
Please, someone's.
แล้วก็เจอเห็ดผีเบื่อ อันนี้กินบ่ได้เด้อค่ะ แบบนี้กินไม่ได้ไม่ดีเนี่ยแต่ถ้าเขามีแบบขนแกะ เป็นขนย่อยๆลงอ่ะโอเคกินได้ แต่ไม่มีขนกินบ่ได้ ว้าวนี่นี่เอาดินไปด้วย นี่ โอเค ได้เห็ดไปปลูกเยอะแยะเลย ทุกคน ตรงนี้สมัยก่อนเป็นป่าเด้อตอนฝนมาใหม่ๆนะ ตรงนี้ก็จะเป็นป่านะคะ แต่เดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นบ้านจัดสรรไปแล้ว และพวกคนก็จะอยู่อพาร์ตเมนต์ไม่ไกลกันค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งเด้อ อพาร์ตเมนต์ตรงนั้นสีน้ำเงินนะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นป่า เพราะว่าหน้าคริสต์มาสนะพวกคนก็จะเดินกันลงมาเนี้ย เดินมาป่าตรงเนี้ย มาจุดพลุนะคะ เวลาวันคริสต์มาสวันปีใหม่มาจุดพลุในป่าตรงเนี้ย โอ้ไม่เจอพึ่งขาลายสวย สวย โอเคอยู่ ทุกคนมาเจออีกเห็ดหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นเห็ดเดียนะคะ ถ้าเกิดในเกิดเลย ถ้าข้างใต้ออกสีชมพูอ่อนแล้วเกิดในขอนไม้ นี่ อันนี้คือเดีย เห็ดเดียนะคะ ถ้าเกิดในขอนไม้นะคะ นี่ แล้วก็ข้างใต้ออกสีชมพู อันนี้ก็รสชาติเหมือนเห็ดปวกนะคะ เห็ดนี่มีความคล้ายกันหลายขนาดเด้อพี่น้อง เก็บไป เกิดในไม้นะคะ ทุกคนนี่พวกคนสมัยก่อนนี่มาใหม่ๆอยู่ จะอยู่ข้างในเนี้ยค่ะ ไอ้ข้างหน้านี่จะเป็นอ่าคอนโดนะคะ ข้างหน้าเนี้ยจะเป็นคอนโดเข้าไปข้างในอีกจักหน่อยก็จะเป็นในอพาร์ตเมนต์ที่พวกฝนอยู่ ฝนอยู่อพาร์ตเมนต์ประมาณสามปีค่ะ ก่อนที่จะได้ซื้อเฮือนเป็นของเจ้าของนะคะ เก็บตังค์ซื้อบ้าน ใช้เวลาสามปีอะเห็นปะเฮือนก็สิอยู่ในไอ้อุ้ย <laughs> What are you doing? บ้านก็จะอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะคะ <laughs> ใกล้สิฮอดเฮือนละ ทุกคนเรามาถึงบ้านแล้วนะ นี่ เอาเห็ดออกมา เทเลยไหม เทเลยดีกว่า อันนี้คือยุบแปลงผักนะคะอ้าเบามือเบามืออู้อันนี้คือแบบว่าเอามาปลูกหีวันนี้ชอบจังเลยอันเนี้ยนี่ไงล่ะปลูกเห็ดก็ตรงนี้เอาไปไว้จะเอาไปไว้เงาไม้ตัวนี้ นี่ค่ะเห็ดแครอทปลูกแบบนี้เลย ตรงนี้ให้เป็นแปลงแครอทไปเลย มีเห็นไหมมีรากด้วยเผื่อ ไม่ลองไม่รู้ ปลูกไปงั้นแหละ ขึ้นก็ขึ้นบ่ขึ้นก็แล้วแต่เธอ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ขึ้นนะ อาจจะใช้เวลาหลายปีหน่อย แต่เชื่อเหอะ ขึ้น อันนี้เห็ด โอ้ตอนแรกนึกว่าผึ่งหวานเบื้องดีๆเนี่ยน่าจะเป็นขาลายนะเนี่ย เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน โอ้นั่นไงมีเห็ดขึ้น นี่ ตรงนี้ให้เป็นแครอทหมู่บ้านแครอทตรงนี้ฝนถอนผักถิ่มแล้วเด้อพี่น้องถอนทิ้งแล้ว ก็จะเริ่มทยอยถอนทิ้งละ จริงๆเห็ดเดียเขาชอบเกิดในไม้อะเอาไว้ใกล้ๆกับไม้ Deer mushroom นะคะ ข้างใต้สีชมพูนะคะแล้วก็พับบอลอันนี้ชอบจังเลยสวย นี่ เป็นไงคะ เป็นไงคะ เอาขาลายมาด้วย ปลูกเห็ดสวยงาม ปลูกเห็ด นี่ อ้ายเอาไม่เป็นไร อยู่ด้วยกันได้ ความสุขของคนรักเห็ดนะคะ กินบ่ได้ก็คนมาปลูกที่เฮือนเฮานี่แหละ เขาเกิดอ่ะ เรากินได้ ถ้าเกิดตรงเนี้ย ข้างทางก็ไม่อยากกินเนาะหมาเยี่ยว เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย